โค้กซีโร่ไม่อ้วนจริงไหม แล้วทำไมถึงหวาน สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่มีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรสดชื่นสดชื่นให้มันกระปรี้กระเปร่า น้ำอัดลมหรือว่าโค้กก็เป็นตัวเลือกของหลายๆคน วันนี้เราจะมาพูดถึงโค้กซีโร่0แคลอรี่ที่ไม่มีน้ำตาลตัวนี้ว่ามันมีคุณสมบัติยังไง กินแล้วอ้วนหรือเปล่า หรือไม่อ้วนกันแน่ อันนี้ก็คือโค้ก1กระป๋องขนาด 325 มิลลิลิตรนะคะ โดยที่ข้างกระป๋องเขียนว่า พลังงาน 0 แคลอรี่ น้ำตาล 0% ไขมัน 0% แล้วก็โซเดียม 25 มิลลิกรัม หรือแค่ 1% เท่านั้น โดยที่ข้างขวดเขียนส่วนประกอบที่สำคัญว่า มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สารให้ความหวาน สารควบคุมความเป็นกรด วัตถุกันเสีย และที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือทำไมตัวโค้กตัวนี้มันถึงหวาน เพราะว่ามันมีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลตัวนี้ที่มีชื่อว่า Acesulfame Potassium กับ sucralose นั่นเอง ซึ่ง Acesulfame Potassium มีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 200 เท่าเลยทีเดียว แต่ว่าเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เกิดกระบวนการเมตาบอลิซึม ฉะนั้นจะไม่ให้พลังงานและไม่สะสมในร่างกาย จะขับออกทางปัสสาวะนะคะในรูปแบบเดิม แล้วก็สามารถใช้ได้ในผู้มีบุตร ผู้ตั้งครรภ์ แล้วก็ผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่มีการพบว่าเกิดมะเร็งในคนนะคะ สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือสารซูคราโลสตัวนี้ไม่เกิดการสะสมและไม่มีกระบวนการเมตาบอลิซึมเช่นกัน แต่ว่าในกระบวนการผลิตของซูคราโลสตัวนี้จะมีการเติมคลอรีนเข้าไป หากเราบริโภคเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากจนเกินไปจะทำให้เราเกิดอาการปวดหัวหรือภาวะไมเกรน แล้วก็ไอตัวซูคราโลสตัวนี้ยังเข้าไปทำลายแบคทีเรียในลำไส้นะคะ ขัดขวางกระบวนการย่อยอาหารด้วยทำให้เกิดภาวะขับถ่ายลำบากนะคะ กลับมาที่ตัวโค้กเนี่ยค่ะ ภาวะข้างเคียงจากการกินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลในโค้กตัวนี้เข้าไปนะคะ ภาวะข้างเคียงนั้นก็คือทำให้สมองแล้วก็ลิ้นของเราจดจำความหวานนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีความหวานกว่าน้ำตาลเยอะมากๆ 200 เท่าขึ้นไป ฉะนั้นพอเราจดจำความหวานแล้วว่า เอ้ย กินแล้วมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่น มีแรงแข็งแรง ในครั้งถัดๆไปเนี่ย เราก็อยากจะกินอาหารที่มันมีรสชาติแบบนี้เช่นกัน มีความอยากอาหารมากขึ้น ทำให้อาจจะไปกินอาหารที่มันมีพลังงาน สะสมในร่างกายเกินความจำเป็นนะคะ อาจจะก่อให้เกิดภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินได้ อันนี้เป็นข้อควรระวัง ถ้าเกิดถามว่ากินโค้กซีโร่แค่1กระป๋องในเวลาที่ อยากกินอยากให้มันมีแรงสดชื่น อันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ กินได้หากว่านานๆครั้งกินได้ โดยไม่มีผลใดๆนะคะ แต่ว่าในวันนั้นเราก็ต้องควบคุมแล้วก็ดูด้วยว่าโภชนาการและอาหารมื้ออื่นๆของเรากินไปแบบไหนแล้วบ้าง อาจจะต้องมีสติในการกินนะคะ โอเค งั้นเรารู้แล้วนะคะว่า โค้กซีโร่กินแล้วอ้วนหรือเปล่า แต่ที่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกกับ หิวน้ำกระปี้กับอยากจะกินอะไรให้กระปี้กระเป๋าแนะนำว่าให้กินน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ หิวกินน้ำเปล่า หิวกินน้ำเปล่า น้ำเปล่าเนี่ยให้พลังงาน กินได้ทุกเมื่อทุกเวลา นะคะ แล้วสำหรับใครที่เคยกินโค้กซีโร่มาแล้ว ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะคะว่า รสชาติเป็นยังไง มีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปไหนเพิ่ม คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปนั้นนี้นะคะ ก็ฝากช่อง MilkyStation ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ